นะครับ ก็สวัสดี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำไม skin โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา รีวิว worldedit นะครับของ Minecraft ไม่ใช่ของ Minecraft ของที่ต้องโหลดมานะครับ อันนี้นะครับข้างบน จะเป็น worldedit ทั้งหมด แต่ แอปนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ในการเล่น โหมดเอาชีวิตรอดเนาะ ผมจะใช้แค่สร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าถ้าเอาโหมดชีวิตรอดเนี่ย มันโกงมาก โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ว่า มันมีฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ ที่แบบ น่าสนใจ แต่มันก็น่าสนใจทุกอันนะเนาะ อย่างแรกเลยคือวางบล็อกนะครับ วางบล็อกก็จะเป็นแบบประมาณว่า อันนี้เนาะ คือบล็อก ก็กดไป แล้วก็เห็นเลขหนึ่งซ้ายไหมครับ ตรงอันนี้นะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็กดไป อันนี้คือมุมแรกนะครับ ด้านแรกที่ต้องการ จะ ปูบล็อกนะครับ แล้วก็ วางไปอีกบล็อกหนึ่ง ต้องเป็นบล็อกเหมือนกันด้วยนะ แล้วก็กดไปเลข2ก็จะขึ้น เป็นกรอบสีแดงๆมานะครับ แล้วก็กดทางขวาสุดเลยนะครับ ขวาสุดของอันนี้นะ เนี่ยอันนี้นะที่เทาๆ นี่ อันนี้ แล้วก็ กดไป อุ้ย แบบนี้นะ ต้องวางบล็อกใหม่ ต้องวางบล็อกเหมือนกันนะ แล้วก็กดไป ก็จะกลายเป็นวางปูพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าแบบอยากได้แบบเป็น บล็อกเต็มเลย ก็ อันนี้ก็วางไป ได้หมดเลยนะครับ ว่าเนี่ยแบบจะเอาให้มันหนาอย่างนี้ แล้วก็กดเหมือนเดิมเนาะ อีกฟังก์ชันหนึ่ง จะเป็นแบบ Copy นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู หาก่อน ในแบบนี้อะไร Copy ได้บ้าง <laughs> ก็จะเป็นเสาไฟนี้แล้วกันเนาะ กดเลข1ไป แล้วก็เลข2ต้องขออภัยสำหรับเสียงแทรกด้วยนะครับ เลข2ก็กดตรงนี้เนาะ ให้มันคลุมดูให้ดีนะครับ ว่ามันคลุม ครบหมดทุกพื้นที่หรือยัง แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่เทาๆนี่ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกันเนาะในคลิป นี่กด copy แล้วกรอบจะขึ้นกรอบสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ เป็นบาเรียสีฟ้าๆนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วนะ เราก็มาตรงนี้เนาะ ผมตรงไหนก็ได้อะแล้วก็กดอันนี้นะสองอันนี้จะกดอันไหนก็ได้นะครับแต่กดอันเดียวนะไม่งั้นมันจะหาย ไม่งั้นมันจะหายเนาะแล้วกดไปครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ หาดูว่าเอ๊ะเรามันวางตรงเท่าที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็กดตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะวง เอาออกมาเดี๋ยวผมจะวง นี่มันวงได้ป่ะโอเคนี่นะครับอันตรงกลางนี้เนาะ เห็นเป็นสีเทาๆไหม แล้วก็กดไปก็จะเป็นการวางนะครับ ฟังก์ชันมันคือต้องขออภัยสำหรับเสียงสุนัขด้วยนะครับ ต้องขอ ขออภัยอะไรเดี๋ยวจะบอกฟังก์ชันให้เนาะ จะมี Copy มีวางพื้น นะครับ มีวางกระจกวางอะไร แล้วต่อไปผมจะบอกอุปกรณ์เนาะที่ สามารถใช้ worldedit วางได้เพราะบางบล็อกใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นบล็อกไม้อันแรก ทุกอันเลยที่เป็นอันแรกเนาะ แล้วก็ อันนี้อันแรกต้องเป็น cobblestone wall แล้วก็อันนี้ อันแรกนะครับ อันนี้อันแรก บันไดอันแรกถ้าจะวางประตูก็ประตูอันแรกเหมือนกันอันนี้ก็อันแรก คือเอาง่ายๆเลยไม่ใช่ ถ้าผมบอกก็บล็อก Minecraft มีเยอะเนาะ ก็คืออันที่เห็นเนี่ย อันที่เห็น อย่างแรก ทั้งหมดเลยวางได้ทั้งหมดเลย ที่เราเห็นนะแต่แบบ กดบวกแล้วไม่เห็นเนี่ย คือใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากใช้ได้เนี่ย สมมุติเราจะเอาบล็อกนี้เนาะ เราถ้าแบบ อยากสบายๆ ก็วางบล็อกนี้ไป แล้วก็ Copy นะครับ กด Copy เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยแล้วก็วางบล็อกไปอันนึง อุ้ยต้องวางให้ถูกด้านด้วยเนาะ อันนี้วางบล็อกไปอันหนึ่งแล้วก็กดวาง ถ้าอยากจะเอาบล็อกที่นอกเหนือจากที่ผมบอกนะครับ กระจกพวกกระจกอะไรพวกนี้ก็ ต้องอันแรกเหมือนกัน แต่ถ้าแบบ เดี๋ยวผม เอา Copy บ้านมาให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อย่างเงี้ย แบบ เฮ้ยเราอยากได้ บ้านหลังเนี้ย ไว้ตรงนู้นนะเนาะ ก่อนแรกต้องขออนุญาตทุบก่อน เดี๋ยวเอาบล็อกมาคืนก่อนเดี๋ยวลืมซ่อมนะฮะ <laughs> แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาอีกมุมหนึ่งนะครับ มาอีกมุมหนึ่งของบ้าน แล้วก็กด อันสอง แล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็ไปหามุมวางได้เลย ให้มันหลบๆกัน อุ้ย ต้องไปมุมนู้นเลย วางทับของอย่างอื่นได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วพอได้มุมที่เราต้องการ ก็กดวาง บ้านก็จะมาวุบทั้งหลังเลยนะครับ ง้อเทปะล่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ไอ้ปุ่มพวกนี้นะ อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นคำสั่งในเกม Minecraft ทั้งนั้นเลย อันซ้ายสุดเนี่ย ซ้ายสุดที่เป็นอันนี้เนาะ จะเป็นประมาณว่าเหมือน ไม่มีแสงไม่มีเงาเนาะ ก็แบบเพิ่มความสว่าง ส่วนอันต่อไป อันนี้น่าจะเป็น ปิดฝนเนาะ ก็คือคำสั่งในเกมเลย อันนี้คือ ผมคำสั่ง command time set day เนาะ อันนี้ ปุ่มนี้ก่อนแล้วกัน ปุ่มนี้คือปุ่ม survival ส่วนอันนี้เป็นปุ่ม creative ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ สำหรับ worldedit นะครับ ถ้าใครแบบเล่นสายสร้างเนาะ สายสร้างแล้วไม่อยากวางบล็อกแบบทีละบล็อกทีละบล็อกเนาะ ก็สามารถ ใช้อันนี้ได้นะครับ และถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจ หรืออยากสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เนี่ย คือก่อนหน้านี้ผมสร้างเมืองแบบวางบล็อกเองทุกบล็อกเลย ก่อนที่จะรู้เนาะ ว่าเอ๊ะมันใช้ worldedit ได้ ก็สร้างไปหนักเหมือนกันนะฮะ เป็นเดือนเลยกว่าจะได้ขนาดนี้ แต่อันนี้ส่วนใหญ่หลังๆมาก็ใช้ เวิลอีดิด เนาะ เพราะมัน ใช้ง่าย ก่อนแรกผมก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะ มันใช้ยังไงวะ แล้วไปดูใน YouTube นะครับ ก็ไม่มีคนสอนเลย มันก็เอาโอกาสนี้แหละ มาสอนซะเลย เผื่อใครอยากจะ ใช้ เวิลอีดิด นะครับ เวิลอีดิด Minecraft ถ้าแบบสำหรับใครไม่เข้าใจ เพราะผมโหลดมาอย่างแรกอันแรกเลยเนี่ย ผมไม่เข้าใจมันใช้ยังไงวะ นี่นะฮะ ก็จะสอนแค่สำหรับ เวิลอีดิด ของ Minecraft นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปขอจบลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ